วิธีการปรุงประกอบอาหารนะคะ การหุงต้มอาหารค่ะก็คือเป็นวิธีการส่งผ่านความร้อนนะคะไปยังอาหารจากแหล่งความร้อนต่างๆค่ะเช่นเตาถ่านเตาแก๊สเตาไฟฟ้านะคะซึ่งการ ส่งผ่านความร้อนเนี่ยจะมีอยู่ด้วยกัน3วิธีนะคะ ได้แก่การนำความร้อนนะคะการพาความร้อนและก็การแผ่รังสีค่ะ การนำความร้อนนะคะก็คือ การนำความร้อนไหลจากสิ่งหนึ่งไปยังอีกสิ่งหนึ่งเช่นการตั้งกระทะบนเตาและในกระทะมีอาหารนะคะกระทะเนี่ยจะร้อนจากไฟความร้อนจากกระทะเนี่ยก็จะไหลไปยังอาหารการนำความร้อนนะคะก็คือการถ่ายโอนพลังงานความร้อนที่เกิดกับตัวกลางที่เป็นของเหลวหรือแก๊สหรือว่าก๊าซนะคะซึ่งโมเลกุลของตัวกลางเนี่ยจะมีการเคลื่อนที่จากจุดที่อุณหภูมิสูงไปยังจุดที่อุณหภูมิต่ำกว่าเช่นอาหารในน้ำเดือดค่ะการแผ่รังสีค่ะก็คือการส่งผ่านความร้อนโดยคลื่นรังสีเช่น เตาอบนะคะซึ่งจะเกิดความร้อนแบบนี้เฉพาะบริเวณผิวหน้าของอาหารเท่านั้นนะคะโดยที่ข้างในของอาหารก็จะเป็นการพาความร้อนเกิดขึ้นค่ะ เรารู้จักการส่งผ่านและก็วิธีการส่งผ่านความร้อนไปแล้วนะคะต่อมาจะเป็นวิธีที่ใช้ในการหุงต้มค่ะวิธีที่ใช้ในการหุงต้มนะคะ1นะคะก็คือการใช้ความร้อนแห้งค่ะการใช้ความร้อนแห้งนะคะก็จะประกอบไปด้วยการปิ้งหรือการย่างค่ะซึ่งการปิ้งการย่างเนี่ยเป็นการประกอบอาหารให้สุกจากแหล่งความร้อนในเตานะคะไปถึงอาหารโดยตรงทำให้อาหารสุกเร็วจะเหมาะสำหรับอาหารที่มีเส้นใยเปื่อยนุ่มค่ะหลักสำคัญของการปิ้งหรือว่าการย่างนะคะก็คือเป็นการป้องกันการสูญเสียความชื้นและก็ไอระเหยของอาหารที่จะละลายไปกับน้ำที่ไหลออกมาจากการปิ้งหรือว่าการย่างค่ะวิธีนี้นะคะก็จะเหมาะกับอาหารประเภทเนื้อลูกมะพร้าวค่ะเนื้อสันในเนื้อสันนอกนะคะเนื้อหมูสันนอกค่ะไส้กรอกเป็ดไก่และปลาเป็นต้นค่ะวิธีที่2นะคะก็คือการอบแห้งค่ะการอบแห้งเนี่ยเป็นการอบอาหารประเภทขนมอบนะคะปลาผักไข่โดยการทำให้อาหารสุกในเตานะคะด้วยความร้อนแห้งหรือว่าอากาศเป็นตัวกลางเป็นการนำความร้อนนะคะโดยไม่มีการเติมน้ำหรือว่าน้ำมันแล้วก็ไขมันค่ะหลักสำคัญของการอบแห้งนะคะเมื่อความร้อนแห้งเนี่ยได้รับความชื้นที่ระเหยจากอาหารเนี่ยก็จะแปรสภาพนะคะความร้อนชื้นเนี่ยทำให้ช่วยสามารถป้องกันอาหารไม่ให้ไหม้ได้นะคะวิธีนี้เหมาะสำหรับอาหารประเภทเบเกอรี่นะคะขนมอบนะคะขนมหวานพวกคัสตาร์ดพุดดิ้งหรือขนมอบอื่นๆค่ะ การใช้ความร้อนแห้งอีกประเภทหนึ่งนะคะ ก็คือการอบแบบ roasting นะคะ เป็นการอบเนื้อสัตว์ค่ะ โดยการนำชิ้นเนื้อสัตว์มาทำให้ได้รับความร้อนโดยตรงค่ะ เช่นการอบชิ้นเนื้อสัตว์ หรือว่าชิ้นพืชที่มีความหนาค่ะ โดยการวางชิ้นอาหารลงในถาดสำหรับอบ โดยใช้อุณหภูมิปานกลางนะคะ ไม่ปิดฝาตู้เมื่อเริ่มใช้ความร้อน แล้วก็ค่อยๆลดความร้อนลงนะคะ เมื่อใกล้สุกหรือว่าจนกระทั่งสุกค่ะ หลักสำคัญนะคะของการอบแบบ roasting นี้นะคะ ก็คือสามารถที่จะควบคุมอุณหภูมินะคะ ให้มีความร้อนทั่วถึงค่ะ และหากมีการใส่น้ำมันนะคะ เพื่อช่วยนำความร้อน ก็จะต้องคอยตักน้ำมันนะคะ ราดอาหารทุกๆ 20-30 นาทีค่ะ วิธีนี้นะคะก็จะเหมาะสำหรับอาหารประเภท ชิ้นเนื้อนะคะ ส่วนที่ไม่เหนียว อย่างเช่น เนื้อหมูนะคะ เนื้อไก่หรือว่ามันฝรั่งแล้วก็ผักต่างๆค่ะ วิธีต่อมานะคะเป็นการใช้ความร้อนชื้นค่ะ สำหรับการใช้ความร้อนชื้นนะคะ ก็จะมี วิธีการลวกค่ะ เป็นการประกอบอาหาร โดยการให้อาหารนั้นได้รับความร้อนในระยะเวลาที่สั้นๆนะคะ ก็จะมีอยู่ด้วยกัน 3 แบบก็คือการลวกในน้ำเย็นนะคะ ก็คือการใส่อาหารลงไปในน้ำเย็น แล้วก็ ทำให้อาหารนั้นนะคะ ค่อยๆร้อนแล้วก็เดือดช้าๆนะคะ ทิ้งไว้ให้เดือดหรือร้อนในขณะหนึ่งนะคะ แล้วก็ส่งอาหารแช่เย็นทันทีค่ะ การลวกในน้ำร้อนนะคะ ก็คือการตั้งน้ำให้เดือดค่ะ แล้วจุ่มอาหารลงไปในน้ำเดือดนั้น รอจนน้ำเดือดอีกครั้งนะคะ อาหารก็จะสุกตามที่ต้องการทันที จากนั้นให้ส่งอาหารแช่ในน้ำเย็นทันทีค่ะ และก็วิธีการลวกอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็คือการลวกในน้ำมันร้อนค่ะ โดยการทำให้น้ำมันร้อนถึงประมาณ 130 องศาเซลเซียสค่ะ แล้วก็ใส่อาหารลงไปนะคะ จนอาหารสุกตามความต้องการนะคะ ในระยะเวลาที่สั้นๆค่ะ วิธีการใช้ความร้อนชื้นอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็คือการนึ่งค่ะ การนึ่งก็คือการให้ความร้อนชื้นอาหารที่ต้องการทำให้สุก โดยการใช้ภาชนะ2ชั้นนะคะ ชั้นล่างเนี่ยใส่น้ำต้มให้เดือดนะคะชั้นบนจะมีตะแกรงสำหรับวางอาหาร แล้วก็ไอน้ำเนี่ยจะเดือดจากด้านล่างนะคะ ลอยตัวขึ้นด้านบนเนี่ยทำให้อาหารสุกค่ะ ข้อสำคัญของการนึ่งนะคะ ก็คือการปล่อยให้ไอน้ำเนี่ยผ่านอาหารโดยตรงค่ะ อย่างเช่นการนึ่งปลานะคะ การนึ่งไก่นะคะ โดยการวางอาหารในภาชนะที่มีช่องให้ไอน้ำผ่านนะคะ ได้มีฝาปิดแล้วก็วางเหนือหม้อไอน้ำนะคะ ไอน้ำจะเดือดจึงทำให้อาหารเนี่ยสามารถสุกได้ค่ะและหากเป็นการนึ่งขนมจำพวกพุดดิ้งนะคะจำเป็นที่จะต้องใช้กระดาษไขหรือว่ากระดาษอลูมิเนียมห่อหุ้มขนมไว้นะคะ เพื่อป้องกันการรวมตัวกันนะคะ เป็นหยดน้ำซึ่งอาจจะทำให้ขนมเนี่ยเละได้ค่ะ การใช้ความร้อนชื้นนะคะ ตัวต่อมาก็คือการต้มเคี่ยวค่ะ เป็นการทำให้อาหารเนี่ยสุกโดยใช้น้ำน้อยที่สุดนะคะ โดยการตัดอาหารเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ แล้วก็เสิร์ฟให้ผู้บริโภคหรือว่าผู้ที่รับประทานเนี่ยทั้งน้ำและก็เนื้อค่ะ หลักสำคัญของการต้มเคี่ยวนะคะก็คือ การหุงต้มด้วยน้ำน้อยนะคะ ในภาชนะที่ปิดฝานะคะ ซึ่งก็จะช่วยรักษากลิ่นรสของอาหารค่ะ แล้วก็ทำให้อาหารนั้นนะคะ ไม่แห้งหรือไหม้จนเกินไปค่ะ วิธีต่อมานะคะก็คือการอบแบบ braising ค่ะ ก็จะเป็นการอบด้วยกระทะนะคะ หรือหม้อ2ชั้นนะคะ เป็นการทำให้อาหารสุกด้วยวิธีการอบแบบ roasting หรือว่าการทอดอาหารในน้ำมันเนี่ยให้สุกก่อน แล้วจึงต้มเคี่ยวในภาชนะ2ชั้นค่ะ ที่มีไอน้ำค่ะ เพื่อให้ความร้อนในภาชนะที่มีฝาปิดแบบสนิทที่เราเรียกกันว่ากระทะสำหรับ braising ค่ะหลักสำคัญของการอบแบบ braising นี้นะคะ ก็คือการใช้ภาชนะที่มีฝาปิดเพื่อป้องกันการระเหย จะสามารถทำให้สงวนคุณค่าของน้ำและก็กลิ่นรสของส่วนผสมที่ปรุงแต่งลงไปได้นะคะ วิธีการนี้นะคะจะทำให้อาหารเนี่ยสุกแบบช้าๆ และก็ใช้เวลานานนะคะ จึงมักใช้กับอาหารจำพวกเนื้อนะคะ แล้วก็อาหารนะคะที่มีความเปื่อยนุ่มน้อยนะคะ การโพสต์ค่ะ ก็คือการทำให้อาหารสุกด้วยความร้อนต่ำไม่เกิน 65 องศาเซลเซียสนะคะ โดยใช้ปริมาณน้ำน้อยนะคะ หรือน้ำผสมกับน้ำสต๊อก หรือว่าน้ำนมหรือไวน์นะคะ หลักสำคัญของการโพสต์ก็คืออาหารจะต้องค่อยๆสุกค่ะ ของเหลวจะต้องไม่ร้อนมากจนเดือดนะคะ แต่ว่ามีอุณหภูมิที่ใกล้จุดเดือด อาหารหุงต้มแบบโพสต์ก็อย่างเช่นนะคะ ปลา ผลไม้แล้วก็ไข่ค่ะ วิธีการต่อมานะคะก็คือการต้มนะคะ ก็คือเป็นการทำให้อาหารสุกโดยใช้น้ำหรือว่าของเหลวในปริมาณมากนะคะ เป็นตัวกลางในการนำความร้อนนะคะ ของเหลวดังกล่าวอาจจะเป็นน้ำสต๊อกนะคะ หรือว่านมก็ได้นะคะ โดยที่ใส่อาหารที่จะทำให้สุกในของเหลวนั้นๆนะคะ หลักสำคัญของการต้มค่ะ ก็คือเมื่อทำให้ของเหลวเดือดแล้วนะคะ จะต้องลดความร้อนลงให้เดือดเบาๆค่ะ อาหารที่ต้มเนี่ยอาจจะใส่ในน้ำเย็นแล้วก็ต้มให้เดือดพร้อมกัน หรือว่าใส่ในน้ำเดือดแล้วก็ ต้มเคี่ยวต่อไปนะคะ แล้วก็ค่อยๆลดความร้อนลง ต่อมานะคะก็คือการใช้น้ำมันร่วมกับความร้อนแห้งนะคะ ซึ่งวิธีการนี้นะคะก็จะประกอบไปด้วยการทอดค่ะ ซึ่งการทอดก็จะมีอยู่ด้วยกันนะคะ ก็คือการทอดด้วยน้ำมันในปริมาณน้อยนะคะ ลักษณะของการทอดอาหารประเภทนี้นะคะ ใช้การหั่นวัตถุดิบนะคะ ให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ก่อนที่จะนำอาหารนั้นลงไปทอดนะคะ ซึ่งจะต้องตั้งกระทะให้ร้อนก่อนนะคะ แล้วทอดให้สุกหรือว่าให้เกรียมโดยเร็วนะคะ ซึ่งการทอดในลักษณะนี้นะคะ ก็อย่าใส่อาหารลงไปมากจนเกินไปนะคะ เนื้อสัตว์ที่จะนำมาทอดด้วยวิธีนี้นะคะ สามารถที่จะนำไปคลุกแป้งก่อนได้ค่ะ การทอดด้วยน้ำมันปริมาณปานกลางค่ะ ลักษณะการทอดของอาหารประเภทนี้นะคะ จะหั่นวัตถุดิบหรือว่าอาหารเนี่ยเป็นชิ้นใหญ่ขึ้นนะคะ จะใช้น้ำมันในการทอดมากกว่าวิธีแรกนะคะ ขณะที่ทอดเนี่ยก็จะใช้ไฟที่ต่ำกว่าวิธีแรกเช่นเดียวกันนะคะ ปริมาณของน้ำมันเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับ ลักษณะของอาหารที่ทอดนะคะ อย่างเช่นการทอดไข่เนี่ยก็จะใช้น้ำมันนะคะน้อยกว่าการทอดไก่เป็นต้นค่ะ ต่อมาก็คือการทอดนะคะด้วยน้ำมันในปริมาณที่มากค่ะ ลักษณะของการทอดประเภทนี้นะคะ จะใช้น้ำมันนะคะที่ร้อนนะคะในการประกอบอาหาร แล้วก็น้ำมันเนี่ยจะต้องท่วมอาหารนะคะ โดยที่อุณหภูมิของน้ำมันที่ทอดเนี่ยจะอยู่ระหว่าง 175 นะคะถึง 190 องศาเซลเซียสค่ะ และก็การทอดแบบสุดท้ายนะคะ ก็คือการทอดภายใต้ความดันค่ะ ลักษณะของการทอดอาหารประเภทนี้นะคะ เป็นการทอดด้วยน้ำมันในปริมาณมากนะคะ จะทอดในหม้อทอดที่มีลักษณะพิเศษนะคะ จะมีฝาปิดนะคะ เพื่อเก็บไอน้ำที่เกิดจากอาหารในขณะที่ทอดนะคะ แล้วก็ไอน้ำนี้จะทำให้เกิดความดันนะคะ เกิดขึ้นภายในหม้อทอด อุณหภูมิของน้ำมันนะคะ ควรจะอยู่ที่ 175 องศาเซลเซียสค่ะ การทอดภายใต้ความดันนะคะ จะทำให้อุณหภูมิสูงค่ะ และก็ทอดอาหารได้สุกเร็วนะคะ การทอดด้วยวิธีนี้ จะต้องกำหนดระยะเวลาที่แน่นอนค่ะ เพราะขณะที่ทอดเราจะไม่สามารถที่จะเห็นอาหารได้ค่ะ ค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับ วิธีการปรุงประกอบอาหารค่ะ เราก็ได้เรียนรู้วิธีการในการปรุงประกอบอาหารเพื่อสุขภาพไปแล้วนะคะ ซึ่งก็คิดว่านะคะทุกคนเนี่ยสามารถที่จะนำความรู้ในบทนี้นะคะ ไปใช้ในการปรุงประกอบอาหารได้อย่างถูกหลัก และก็ช่วยสงวนคุณค่าทางโภชนาการค่ะ การประกอบอาหารนะคะที่ถูกหลักและก็ถูกต้องตามวิธีการค่ะ จะช่วยสงวนคุณค่าทางโภชนาการค่ะ ส่งผลให้อาหารนั้นมีรสชาติหน้าตาที่น่ารับประทานค่ะ เมื่อเรารับประทานเข้าไปแล้วนะคะ จะส่งผลให้เรามีสุขภาพดีอย่างยั่งยืนค่ะ